เกินขีดแน่นอน ไม่เกินขีดมาเหยียบหน้าเลย <laughs>
พี่ก็ว่า
หัวแตกเลย ตอนเช้ามีที่อาจจะ ได้ ไม่รู้เว้ยมัน ย้ำก่อนเลยวันนี้ย้ำก่อนเลยวันนี้ไม่มีโดนแล้วโดนแล้ว โอเคโอเค
อืมอืม
จังหวะแรกที่มันกัดสับแรงๆไปสักทีครับจังหวะแรกอันนี้ไม่ต้องละไอ้ที่น่าจะโดนน่าจะเสียแล้ว
อ๋อ
เวลาโทรศัพท์เข้านี่ปลากัดที
<laughs>
แจ้งให้คนโทรทุกนาทีนะ เมื่อกี้ไอเบียร์โทรของพี่เต้งโดน คนนึกโทร
ตัวนี้ใช่ไหม
คนนึกโทรเช็คข่าว
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วมงแล้ว กลางน้ำมันเนี่ยเมื่อกี้
ทางน้ำครับ
มันสับขึ้นมากลางน้ำ
ทำมา
น้ำหนักได้อยู่กันเรียบดีแล้วตัวนี้
ไม่ได้เลย
ต้อนรับต้องรับต้อนรับของคุณอย่างดี
อ๋อ ตัวนี้สู้กลับครับ
อย่ายกสูงมากผมกลัว เสียเวลา คันขึ้นสูงๆปากดลง
ปรากฏลง
<laughs>
ไม่ทันแบบ
กำนันเปาะ
บอก แต่แบบ คันของ
กลับไปแล้วรอบหนึ่งครับ ไม่โดน
อะไร
ลงลงไปใหม่ ลงไปใหม่ขึ้นมากลางน้ำมันกิน ปลามันวิ่งไปฝั่งนู้น ดิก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 อะไรเนี่ย
มาอีกแล้ว
เออแป๊บเดียว
โอ้ปลาอะไรครับเนี่ย
ไม่มันไปทางนู้นจริงนะ
ใช่ใช่ นี่น่าจะพ้นแล้วมั้งครับเนาะ
โอ้ดิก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 
ไหนพี่ยอดปักต้นต้นอ้อย
เออเมื่อกี้มาเบา
ปลาอะไรนี่
มุ้งแหละ ว่าผัก
น้อยได้สู้กันหน่อย
ยังไม่เห็นจริง
อย่างน่าจะ
ยังจะอยู่
อีกสักสามสี่ได้มั้ง เออเอา
เออ
เอาอากาศไม่เก็บ
ได้ละ
ปลาอะไรปลาอะไร สีเขียวมาแล้ว สีเขียวมาแล้ว
สีเขียวมาแล้วสีเขียวสีฟ้า
โอ้ตัวนี้ขึ้นยากเลย
เกี่ยวข้างวะ
เออ
เกี่ยวข้างเกี่ยวหาง
เกี่ยวหางเกี่ยวข้าง
เกี่ยวท้องอะไรเงี้ยมา
เกี่ยวหางนี่วิ่งดีมากเกี่ยวหาง หัวดึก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 
เหม็นตัวไหม
ยังไม่เห็นตัวเลย
ไม่ไม่น่าจะอยู่หัวเรืออยู่เลย สายมันดิ่งไหม
โอ้
ปลาแน่แน่ปลาแน่แน่นะ
ไปเลย
คงไม่ใช่คงไม่ใช่ขวดโค้กอย่างแน่นอน
ขึ้นมา โอ้ เป็นการใช้เวลาเลยครับตอนนี้
ตัว
ไม่สู้แต่ก็เอาไม่ขึ้น
ตอนแรกๆสู้สู้
อย่าอย่าอย่าไปถ่วงเยอะอย่าไปถ่วงเยอะ มาถ่วงฝั่งนี้หน่อยก็ได้
เออสู้สู้ตอนนี้นี่มันถ้าไปตอนนี้น่าเป็น
โอ้นุ่นไงขาวๆมาแล้ว
อืมงง
ข้างตัวหรือนี่ แล้ว
นี่มันเห็นได้ใหญ่
โดนป้ายยาแล้วเรือนี้
หรือไม่
เรือลำนี้ป้ายยาผมแล้ว
มาแล้วครับผม
เฮ้ยอย่าบอกว่าเหลืองๆนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เหลือมงขาว
วงขาว มาแล้ว
ขาว
มงขาวครับผม
โอ้
โอ้ยใสดีครับ
สวยเลย
สายยำแล้วครับยำมาแล้วสองสาย
ยำเราใส
ยำมาแล้ว
ใสดีครับดี
เอ้ย
หน่อยนิดหน่อย
อย่ายก เดี๋ยว
โอ้
เอาเอามา
โอ้โอ้
ยกนะ
โอ้ ว้าวว้าวว้าวว้า
เออเย้
วเย้ มงขาวครับ โอเค
เสียครับ ได้เลย
อ่าโอเค
อุ๊บมงขาวครับ ว้าว
สวย
โอ้
ใส่ดีเลยครับ
มุงขาวไซนี้นี่ไม่ธรรมดานะ
เย้ ปลดล็อกอีกหนึ่งปลา ไข่นี่ตัวใหญ่
ไปไหนครับ
สละครับ
อืม
วิ่งหัวดิ๊ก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  สะบัดเอง
ไม่น่าใช่สาระไม่ค่อยอยู่น้ำ
อ๋อ
จริงครับ
น่าจะใหญ่แล้วแหละ
เดี๋ยวก็พ้น
ฮะ
ก้อนนิดเดียว
อ๋อ
มันไม่ได้กินเยอะ
เดินตามไปก็ได้นะอ๋อได้อยู่ได้อยู่ปลาอยู่ใต้ไม่เป็นไร
แต่มันสะบัดเป็นอินทรีย์ป่ะครับ
ไม่ไม่มันมันยังมันยังไม่รู้ว่ามันติดเบ็ด
จริงเหรอ
สายอยู่มีสายอยู่
ไม่ไม่ใช่อินทรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาหน้าดิน
อ๋อไปดีนะ
ไม่ตามมากก็เคยมั้ง
นั่นเลย
แต่มากินสูงมากเลยนะ
กินสูงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กินสูงครับ
โอ้ถ้ากดลงอย่างนี้คือ อังเกยไม่ก็มงโฉมนี่แหละ
ไม่ก็โฉมไหมอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่วิ่งเลย
ยังเลย
ต้องเนี่ยเพิ่งวิ่งเพิ่งวิ่ง
วิ่งเฉย
โอ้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 
เอา เอาโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ยอด
ครับผม
เอาดิ
อืมพยายาม
เต้งเป็นไงพี่เต้ง
ทางแก
ไงวะ อินแถวแถวนี้อินซีไม่ชุมน่ามีใหญ่ใช้ห้าหกขึ้นทั้งนั้นนะครับ
คนได้โทรคนคนคน คนได้โทรฟี่สามารถทัก ข้างบนเรามันก็
โอ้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 
เปลี่ยนสีแล้วอ่ะ ยังยัง
โอ้โอ้
เบรกอะไรเสียตัวเองนะครับ
<laughs>
ไม่กล้าเข้าไปยุ่งครับตกปลายังไม่ติดเลยวันนี้
โอ้โห
กินแบบเนิบๆด้วยนะ
อืม ผมปั่นขึ้นมากลางน้ำแล้วนะ ไม่ได้ปั่นไม่ได้เคาะ
เราเลือก
อืม อืม
อืม
<laughs>
ดูเพื่อนตกดีกว่า เพื่อนหมัน
งั้นผมรบกวนเลยครับ
ถ่ายให้อ่า
อาจจะไม่ใหญ่ก็ได้นะ
มา
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
มี
ไม่ใหญ่ก็ขยี้หน้าดูอ่ะตัวเนี้ย
เกินขีดแน่นอน ไม่เกินขีดมาเหยียบหน้าเลย
พี่ก็ว่า
ก็ว่าไปเรื่อยครับ
เอาตัวเองรอดก่อน
โอ้โหร่อนนานจัง ไม่ขึ้นเลย
น่าจะ
เอาไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ว่าน่าจะมงครับพี่
น่าจะโฉมแน่ตัวเนี้ย
โอ้โหโฉมไม่น่าหัวลิกๆแบบนี้ โอ้หัวลิกๆด้วย
กลางน้ำไม่รู้อะไร
โอ้ยังดึงอยู่
แรงดีจัง
ช่อนเลไม่หา
เฮ้ย
อืมช่อนเหินแล้วพี่ผมว่า
ถ้าช่อนเหินไปแล้วนะ
อันนี้มุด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 
สองปีผ่านไปแล้วนะ
อะไรนี่ เดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะติดข้างมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าติดข้างอาจจะมีแรง
เพราะมันหนักตื้อ
อยากให้เป็นอังเกยจังเลย
ๆทางเกิดคือปลดล็อก
อันนี้คือบ้านเราฝนตกใช่ไหมนะ
ใช่พี่ ภูเก็ตอยู่หายไปเลย
โอ้โหโอ้โห
ฝั่งนู้นก็สดใสครับ
โอ้โห
สดใสเลย ใสมาก ทางกลับบ้านแล้วสดใสมาก
สดใสมาก
โอ้ยยังไม่ยอม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมงมงมง
สี่โลต้องมีอะตัวเนี้ย
มงอะไรไม่รู้ไม่ไม่ข้างเต็มหัวแหละใหญ่อยู่ เอ้าอยากได้มงเกิลเหรอ
ขาวมาเลยอุ้ยน่าจะเป็นไปได้นะเนี่ย
อยากได้มงเกิลเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยหรือเปล่าเอาใช่ใช่ใช่แช่กำแช่กำ
อย่าพูดอย่างนั้นสิเฮ้ยเฮ้ยใช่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 ครับเฮ้ยหางเหลืองเหลือง
เฮ้ย
หางเหลืองเหลืองครับ เฮ้ย
ห่างเดิมนี่สักลาเปล่า
ไม่ใช่แล้วครับผมโอ้
ตายห่าแล้ว
โอ้
โอเค
โหใหญ่ครับ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเค
ขึ้นมา ย่า
ไปกลับ
Nice. เฮ้ย
ตอนแรกมันกัดมันไม่วิ่งเลยนะ
โอ้ยไม่วิ่งเลยครับเหมือนไม่รู้ตัวเปล่า
ไม่มันมัน ไม่ใช้กรรมมันไม่ไม่ค่อยหยาบอะผมว่าจังหวะมันกัดมันจะเหมือนตอดตอด
โอ้โห ว้าว
ผ่านเลยครับตัวนี้
โอ้โห
อ้วนตุ๊บ
สวยเลยอ้วนตุ๊บนะ
พูดอยู่ไหมครับ
เออ
ยังไม่เคยได้แชร์กรรม
อยากได้แชร์กรรมครับปลดล็อกอีกหนึ่งสายพันธุ์
เออ
มาไตอาร์มปลดล็อกหมดเลยครับ
ติดจมูกอ๋อ
มัน
โอ
อีกใบอีกใบติด้ปาก
ย
เข้ามาดมไง อะไรปะจามเลยนี่วัยรุ่นจามเชี่ยว
เดี๋ยวผมขอสัก เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพสักภาพ
อ่ะ
ถึงนี้